นี่จะเป็นบ้านพักแบบเป็นหลังๆนะคะ เหมาะสำหรับมากันหลายๆคน ชื่อบ้านพักชิดชน อยู่ในเขื่อนภูมิพลเหมือนกันค่ะ บ้านสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ น่าอยู่มาก นี่คือที่พักนะคะ ที่เขื่อนภูมิพลนะคะ ชื่อบ้านภูแก้วทางขึ้นบ้านพักของเรานะคะ เราก็จองไว้หนึ่งหลังที่มองเห็นนู้นเลยค่ะ อากาศดีนะคะ เดินขึ้นมาสบายๆหลังนี้เลยค่ะ ที่เรามาพักนะคะ ราคาต่อห้องก็ 1,500 บาทชั้นล่างชั้นเดียวนะคะ ตรงนี้เลยค่ะเนี่ยที่เห็นนะคะ 1,500 บาท แต่ถ้าใช้สิทธิ์ผู้สูงอายุ ก็จะลดครึ่งราคานะคะ ทุกราคาห้องพัก ลดครึ่งราคา ของเราก็ชื่อภูแก้ว 106 ค่ะ มองลงไปจากหน้าห้องที่เราพักนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้
อ๋อ เนี่ยดูสุดท้าย
ห้องพักเรานะคะ เข้ามานะคะก็จะมีตู้เย็น นี่ เตียงนอนเล็กๆไว้ให้นะคะ มีบันไดขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นห้องน้ำสองเป็นห้องอาบน้ำห้องหนึ่งห้องส้วมห้องหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีน้ำดื่มน้ำร้อนกาต้มน้ำร้อนนะคะ มีทีวี มุมนี้ก็จะเป็นประตูทางออก หน้าห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำดูหมดยัง